รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะกับเทศกาลอาหารเจซึ่งเพิ่งพ้นผ่านไปกันมาสองวันวันนี้วันที่สองแล้วนะคะที่เรายังอยู่ที่ร้านอาหารชิมไทยเพื่อที่จะทานอาหารที่ไม่ใช่เจวันที่สองอ่าวันนี้นะคะเราอยู่ที่ปากซอยประชาชื่น ยี่สิบสี่ กับเชฟนพคุณสานพหงส์ดำเนินค่ะสวัสดีค่ะคุยกับเชฟนพกันมาหลายวันเห็นเลยถึงความตั้งใจ
สวัสดีครับ อืม
เห็นถึงคนที่มีฝันแล้วมีแรงบันดาลใจแล้วก็ทำฝันตัวเองให้เป็นจริง
หนึ่งปีเนี้ยเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่าในช่วงเดือนนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
ช่วงวันพระจะเป็นยังไง ช่วงปีใหม่เป็นยังไง คือเราเห็นได้ได้ครบทุกลูปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในปีถัดไปเนี่ยเราจะตั้งรับมันยังไง
ค่ะ อืม อ่าฮะ
มันก็จะประสบการณ์มันก็จะเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ครับผม
เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วเมนูเราต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาไหม
มีครับ ตอนนี้เราก็พัฒนาออกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกเมนูหนึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่จะได้ขออนุญาตเป็นลูกค้าลอง
ครับ ครับ <laughs> ครับ
ชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นไงวันนี้เมนูอะไรนะ
ได้ครับ อ่าเป็นแกงเนื้อปูใบชะพูครับ
แกงโอ้โหแกงเนื้อปูใบชะพลูอันนี้ต้องเข้ากันไปทางใต้นี่ก็จะต้องเจอเลยนะ
ครับ ที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตอันนี้เป็น
<laughs> อันนี้คือที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังก็คือผมมีทั้งเอ่อสูตรของที่บ้านใช่ไหมครับแล้วผมก็เป็นคนชอบทานอาหารผมก็ไปหลายร้านอันนี้ก็เป็นร้าน
signature ภูเก็ตเลย ค่ะ อ่าอุ้ย ปูปูคุณชิ้นโตมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับอย่างแรกเนี่ยวัตถุดิบก็ต้องดีเพราะนั้นเนี่ยตัวเนื้อปูเนี่ยผมก่อนที่จะเป็นเมนูเนี่ยผมไปหาเนื้อปูมาหลายที่
ใช่ ถูก อ่า
ก็ไป ตกอยู่ที่อตกนั่นเอง
ต้องคัด <laughs> จริงๆอตกปูเขาก็สดนะ
เรา เราคิดว่าที่นี่ดีสุดเราก็
ดีที่สุดแล้วจริง
เราเคยไปกินอาหารอร่อยมาถ้าเราไปให้ลูกค้ากินมันไม่ใช่อย่างที่เราเคยทานมันก็ไม่ดีครับ
นะถูกถูก อืมก็เรียกว่าเอาใจใส่
ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่วัตถุดิบในการที่จะเอามาปรุง
ครับ
พี่เนี่ยอยากจะให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ๆที่ทำที่อยากให้แบบประสบความสำเร็จนะจะได้ไม่ไม่ท้อใจทำเดินหน้าต่อไป
ขอบคุณครับ ครับ <laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่ามีน้องๆรุ่นน้องๆเขาชมรายการอยู่แล้วอยากจะขอคำแนะนำ
อืม
สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจการคิดที่จะฝันทำฝันตัวเองให้เป็นจริง
ครับ ครับ
เชฟนบอยากจะแนะนำว่าอะไรคะ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยเออผมอยากจะบอกเขาก่อนว่าเขามีสิ่งที่เขาชอบจริงๆแล้วหรือยังเพราะว่าทุกอย่างมันมีอุปสรรคหมดทุกอย่างมันมีอุปสรรคคือถึงแม้ว่าเราชอบก็ตามเนี่ยไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยมันมีมันก็มีอุปสรรค
อืม อืม อืม
คุณชอบมันจริงๆใช่ไหมถ้าคุณชอบมันจริงๆก็ พอคุณได้ทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันบางอย่างมัน fail เราก็ยังมีแรงฮึดที่เราจะกลับมาทำให้มันดี
อืม อืม
วนลูปไปอย่างเงี้ยครับผมซึ่งสุดท้ายแล้วผมก็คิดว่า
อืม
รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับก็คิดว่ามันก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด
อืม อา
ครับผม
นี่คือคนที่เขามีแรงบันดาลใจมีกำลังใจอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาทำในสิ่งที่เขารักจริงๆเหมือนเรารักใครจริงๆน่ะ
ครับ ครับ ฮะ <chuckles> ใช่ใช่
เราก็ทุ่มเทดูแลเอาใจใส่อย่างแท้จริงเรียกว่าเป็นรักแท้อันนี้ก็พบรักแท้กับการ
<chuckles> ทำอาหาร
ทำร้านอาหารไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนอันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่
ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการครัวอาเซียนมาให้กำลังใจกับเชฟนบนะคะที่ร้านอาหารชื่อว่าชิมไทยอยู่ปากซอยประชาชื่น
ขอบคุณครับ
ยี่สิบสี่ สนับสนุนคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความฝันแบบนี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งทำอาหารไทยทำอาหารไทยให้โด่งดังกันไปทั่วโลกขอบคุณเชฟนบมากๆค่ะพี่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สุดท้ายบอกอร่อยมากอืมเส้นหมี่แกง
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ <chuckles> เนื้อปู
เนื้อปูใบชะพลูอร่อยจริงๆค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้วถ้าเกิดว่าชมรายการไม่ทันชมย้อนหลังได้ที่แฟนเพจครัวอาเซียนหรือว่าแฟนเพจคนมีสาระซึ่งแฟนเพจคนมีสาระเนี่ยจะมีเรื่องราวของรายการ
ใบชะพลู
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
ต่างๆนะคะรวมถึงสาระน่ารู้โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพให้ท่านผู้ชมได้ติดตามด้วยอย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจคนมีสาระนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยอดอาหาร ครัวอาเซี ยน
เต้าหู้ไข่ไก่ซีพีไม่ได้มีดีแค่แกงจืด อย่างอื่นก็ทำได้ ไข่ซ่อนเต้าหู้ เต้าหู้ฟ้าผ่า บะหมี่เต้าหู้คลุกคลิก เพราะเนื้อเนียนนุ่มไม่เละง่าย ทำอะไรได้มากกว่าที่คิด เต้าหู้ไข่ไก่ซีพี